กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพี่ๆทุกคนรวมถึงพี่ทางสปป.ลาวเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาติดตามทั้งผู้ติดตามเก่าและผู้ติดตามใหม่ที่เพิ่งเข้ามารับชม <laughs> น้องเจมส์หิตลาโปรสล็อตมาแล้วครับซุมเจ้าทุกท่าน <laughs> วันนี้ต้องบอกเลยว่าโอ้โหไอเหนื่อยมันก็เหนื่อยอยู่หรอก <laughs> แต่กระซิบสักนิดนึงว่านะกิจกรรมอยากจะจัดให้แบบฉ่ำๆเลยและก็เตือนสักนิดนึงว่าแต่ละกิจกรรมใครลอกกันบ้านเดี๋ยวจะโดนไม้เลียวไอ้น้องเจมนะบอกแค่นี้อย่าลอกกันบ้านกันแล้วโอ้โห เรื่องปวดหัวมันเกิดขึ้นตรงนี้ครับผมนะจัดกิจกรรมไป กิจกรรมเร่งด่วนคนดูเขารู้กันแล้วบอกโอ้โหกูเล่นโบลิ่งด้วยเหรอเนี่ยปะเทอเอ้ย <laughs> แล้วมีคนบอกว่าแอดเจมจะไปเล่นกีฬาชกมวยโอ้โหบ้าจะบอจะบ้าจะบอคอละขังข้างฝานี่พวกคุณได้ดูหรือเปล่า พวกคุณได้ดูคลิปเมื่อวานหรือเปล่าครับผมซุมเจ้า <laughs> บอกว่าแอดเจมจะไปเล่นกีฬาอะไรโอ้ย จะให้ว่ายังไงแหละชั่วโมงนี้ <laughs> บางคนนี่ก็ใบ้ไม่รู้จะใบ้ยังไงแล้วอะนะบอกให้ตอบมาทางข้อความของ Twitter ก็ไปโพสต์ไอ้ reply Twitter ไปโพสต์ใต้ <laughs> โอ้แต่คอมเมนต์ได้แหละโอ้โหเยอะแยะไปหมดนี่แสดงว่าซุมเจ้าไม่อ่านกติกานะเนี่ยฮะ โอ้แล้วจะให้เจมช่วยยังไงนี่ถือว่าช่วยสุดๆแล้วนะเอาไหมเนี่ยรางวัลคนละ100เนี่ย <laughs> ทำตามให้ถูกกติกาหน่อยโอ้ยเจมเหนื่อยโอ้ ไม่ใช่อะไรครับผมพี่ๆเนี่ยบางคนตอบถูกแต่ไม่ทำตามกติกาอะไรอย่างเงี้ย มันเสียโอกาสไหนๆซะ มาร่วมกิจกรรมแล้วเนี่ยก็อยากให้ได้รางวัลกลับไปไม่ใช่แบบไปลอกคนอื่นนะคลิปเจมก็ไม่ได้ยาวมากแค่ไปตั้งใจดูแค่นั้นเองคำถามมันคำตอบมันอยู่ในคลิปนั่นแหละนะครับอย่าไปลอกใครเลยแล้วการลอกมาเนี่ยเจมเคยเตือนไปหลายครั้งแล้วว่านะถ้าเกิดว่า สมมุติหัวหน้าห้องผิดเดี๋ยวผิดทั้งห้องนะครับ <laughs> แล้วก็อย่ามาโวยวายนะโอ้โหมั่วรางวัลมามั่วบ้านงานเนี่ยนะเจมบล็อกนะครับเจมบล็อกนะบอกเลยมา ไหนๆก็พูดไปแล้วเดี๋ยวจะผิดคำพูดเสียไม่ได้ครับผม Wild Bandito นะผีคาวบอยนะครับกลับมากันแล้วกันวันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าน้าผีจะจัดให้หรือเปล่านะ เพราะว่าจริงๆเนี่ยเดี๋ยวขอกดไปแล้วครับไปที่ bet 5 บาทโอ้โหวายเชื่อมอย่างดีไม่มีจะต่อไปที่ bet 5 บาทก่อนละกันทุนมีเท่านี้แหละจากเมื่อวานคือเจมไม่ได้เล่นเลยนะที่บวกมา100 กว่านะแล้วก็โอ้โห ฟรีสปินมันเข้ามาช่วงท้ายตอน bet 10 บาทหัวจะปวดจังหวะนั้น โอ้ ไม่รู้จะทำยังไงมันถูกที่ผิดเวลาแล้วแบบบอกตรงๆว่าเมื่อวานเจมอารมณ์ร้อนเลย กะจะแบบ boost ให้มันขึ้นมันไม่ขึ้นครับดีว่าได้กำไรแค่100 เดียวก็ยังดี นะดีกว่าไม่เสียนะก็เลยตัดสินใจนี่แหละต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้องตั้งมั่นนะ เรื่องแบบนี้ต้องใจแข็งนะครับไม่งั้นเสียนะบอกเลยฮะพี่ๆนี่คือหนึ่งอย่างที่เจมเคยผ่านมาฮะเรียกว่าเล่าประสบการณ์ให้ฟังแล้วกันเจมเคยผ่านมาหมดครับใจร้อนเนี่ยไม่เห็นรอดสักรายฮะใครใจร้อนไม่เห็นรอดสักรายเพราะฉะนั้นเนี่ยดึงสติแล้วควบคุมตัวเองซะ นี่เรื่องจริงครับถือว่ามาแชร์ให้ได้รับรู้กันไปเป็นยังไงมายังไงก็เจมก็ส่งสารตรงไปให้เห็นเป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ พี่ๆที่ข้อความมาบอกว่าโอ้โหแอดเจมบวกดีจังก็เลยเม้นตอบกลับคืนไปฮะอุ้ยสวยงามนะจ้าบอกเลย เอาดิโอ้โหแต่งนอกดีจัดแล้วเต็มแผงไปถึงดอกจ้าเมื่อกี้ดีนะไม่โดนตัวแพงทั้งหมดอ่ะไม่งั้นรู้เรื่องอ่ะไม่งั้นรู้เรื่อง นะครับ จัดไปดิ อย่างที่เจมบอกไปนะครับคือไอ้คลิปที่เจมเล่นแล้วเสียน่ะนะที่แบบว่าอัดให้ดูบ้างไม่ได้อัดบ้างอะไรเงี้ยเสียเยอะนะครับ มีเสียเยอะเหมือนกันเพียงแต่ว่าไม่ได้เอามาลงช่องให้ดูแค่นั้นเองหรือว่าถ้าพี่อยากดูเนี่ย เดี๋ยวเอามาลงให้ดูก็ได้ นะครับจะได้เห็นช็อตเสียกันเยอะเหมือนกันครับอย่ามองแค่มุมว่าเจมได้เยอะนะอย่างเมื่อวานเนี่ยก็ไม่บวกเห็นไหม แล้วก็คลิปที่มันไม่ได้บวกคลิปที่มันเสียก็มี นะครับ แต่ว่าถ้าอยากดูก็เดี๋ยวมาลงให้ดูได้นะครับ <laughs> โอ้ก็บอกแล้วว่าเห็นเจมบวก 2-3 พันอย่างเงี้ย ดีไม่ดีสถิติรวมบวกกันจริงๆหากลบจากที่ ตาที่มันลบอ่ะเจมอาจจะบวกแค่500 1,000อ่ะประมาณนี้ด้วยซ้ำนะ นั่นแหละครับที่อยากอธิบายให้ฟังมันไม่ได้บวกทุกวันนะ นี่บอกก่อนโอ้โหอากาศตอนนี้เป็นไงอากาศตอนนี้ร้อนอบอ้าวแล้วก็เจมองว่าวันนี้ฝนมันปล่อยๆนะแล้วก็ดีไม่ดีช่วงค่ำวันนี้แม่งไม่รอดแน่รถติดอีกแน่บอกเลยฮะ รถติดอีกชัวร์โคตรเบื่อเลย <laughs> มาครับกิจกรรมที่ นะจัดไปก็ ให้พี่ไปตั้งใจดูคลิป นะครับ กิจกรรมมีเรื่อยๆไหมมีเรื่อยๆครับพี่ๆที่เข้ามาติดตามเจมใหม่นะ ซุมเจ้าดูเจมให้ดีเพราะว่ากิจกรรมต่างๆอยู่ใน Twitter นะ จัดให้เรื่อยๆนั่นแหละ รางวัลจะเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆถ้าพี่ๆให้ความร่วมมือและปฏิบัติตาม กติกาที่เจมตั้งไว้นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยพอคนมันเยอะขึ้นมันจะกลายเป็นเจมจัดการยาก นะแล้วก็บางทีมันช้ามันนู่นนี่นั่นเนี่ยต้องเข้าใจนะครับเจมไม่ได้เบี้ยวไม่ได้อะไรนะ ถือแต่ว่าอันนี้มันเป็นงานอดิเรกนะครับให้พี่มาร่วมสนุกกันนะแต่ไม่ต้องห่วงครับผมเจมแจกจริงแน่นอนแอดเจมมันแจกจริงแอดเจมมาของเท่ช้าหน่อยบางทีแม่งเผลอหลับไม่ใช่อะไรครับ <laughs> เผลอหลับบางทีน้ำไม่ได้อาบนอนหลับอยู่โซฟาไม่ได้ขึ้นไปบนเตียงนอนด้วยซ้ำอันนี้บอกกันตามตรงฮะโอ้โห ทำงานมาบางทีเหนื่อยๆยิ่งรถติดยิ่งอะไรเงี้ย ได้กินน้ำอยู่แก้วเดียวมานอนเล่นมือถือมือถือตกใส่หน้า <laughs> โอ้ โหหัวจะปวดแล้วหลับยาวถึงเช้าเลยคิดดู กลายเป็นว่าบางทีกิจกรรมรางวัลเลยไปเคลียร์วันต่อไปอย่างนั้นเองฮะ ไม่ต้องห่วงนะใครมาร่วมกิจกรรมบ่อยๆยิ่งมีโอกาสได้มากขึ้นนะครับเพราะว่าใครที่ไม่ทำตามกติกาจะบอกเลยว่ามันไม่ดูดรายชื่อเข้าระบบสุ่มแจกของเจมนะบอกแค่นี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาเล่นทั้งทีครับ อย่าให้มันเสียโอกาสเลยเอามาโอ้โหแม่งกูฝอยเยอะจัดเลยวันนี้ <laughs> ไปที่ 80 บาทครับผมวันนี้ยังไม่เห็น เป็นชิ้นเป็นอันอะไรก็ขอกด auto ได้ไหมนะมันจะได้ต่อเนื่องฮะ เอาไปครับผมขอ <laughs> กด auto แล้วกัน ทั้งกดไปด้วยคุยกับพวกพี่ๆด้วยเอาอย่าเริ่มเจ็บคอแล้วเห็นไหมเห็นไหม กลัวจะไม่สบายเนี่ยขอยัดจิบน้ำแป๊บหนึ่งนะ จิบทีไรมึงก็ชื่นใจทุกที <laughs> เกมนี้ชื่อเกมอะไรเกมนี้ชื่อเกม Wild Bandito ครับซุปเจ้า Wild Bandito เกมนับผีคาวบอย โอ้ยเจมว่าฝนตกชัวร์ฟ้าร้องละฟ้าร้องละ นะ อ่ะไปเรื่อยๆวันนี้ขอกำไรสัก เท่าไหร่ดี สัก 1,500 ได้ไหม สัก 1,500 นะที่หวังไว้นะ ยังไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะยังไม่มีโอกาสเข้า ฟรีสปินเอาเรียกง่ายๆว่ายังไม่มีแววนะ เรียกง่ายว่ายังไม่มีแววหรือมันจะเข้าก็ยังไม่เข้านะครับผม วันเนี้ยถ้ามันมาอาการอย่างเงี้ยเจมรับประกันว่ามีขึ้น bet 20แน่นอนเพราะว่าดูละ แตกนอกออกเรื่อยๆนะอาจจะยังไม่เปี้ยงไม่ปังมากแต่ดอกใหญ่มีให้เห็นละแต่ดอกใหญ่มีให้เห็นแล้วฮะ นะครับ อย่าลืมนะถ้าใครยัง ไม่รู้หรือเพื่อนๆพี่ๆญาติพี่น้องญาติโกโหติกาของพวกซุมเจ้าเนี่ยยังไม่รู้ว่าเจมจัดกิจกรรมแนะนำให้มา follow ครับและมาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆเพราะ ถ้ามีคนร่วมกิจกรรมเยอะๆรางวัลไม่ได้อยู่ที่แค่นี้แน่นอน แอดเจมมันใจป้ำอยู่แล้วถ้ามีคนร่วมกิจกรรมเยอะๆมา follow เจมเยอะๆแล้วว่ายังไงจ๊ะก่อนเหนือสิ่งอื่นใดโอ้ขอได้เข้า scatter มีไหมเฮ้ยสักทีเอ้า ขอ โอ้โหพระเจ้าช่วยก็โทษเลยไม่เข้าเลยเลยวะ อ่ะมาล่อเลยสักทีหนึ่งโอ้โห มันจะได้ลุ้นบอกลุ้นฟรีอะไรกับเขาไหมเนี่ยวันเนี้ยเฮ้ย มันจะเกมยืดเยื้ออีกเหลือเดี๋ยวมันจะนานเกินไปฮะ เอาพูดต่อก่อนนะครับถ้า เพื่อนๆพี่ๆน้องของซุนเจ้าท่านใดยังไม่ทราบเนี่ยแนะนำให้มา follow เจมนะเพราะว่า รางวัลมันจะเพิ่มขึ้นนะครับเจมจะไม่ให้แจกรางวัลแค่นี้แน่นอนถ้าคนร่วมกิจกรรมเยอะขึ้นมันต้องเหมาะสมกับจำนวนคนร่วมกิจกรรม เจมไม่เอาเปรียบพวกพี่ๆแน่นอนฮะบอกไว้เลยเรียกคนมา follow เรียกคนมาร่วมกิจกรรมแล้ว มาครับผม <laughs> ไปโอ้โหดีใจเหมือนได้10 ล้านบ้าบอ <laughs> นี่มันแค่ฟรีสปินรอบแรกเองนะจ๊ะ เอาก่อนดิ ไม่ต้องหลงต้องรอแล้ววันนี้ ขอให้มาขอให้ปังตั้งแต่ฟรีแรกได้ไหมอ่ะขี้เกียจรอไม่ใช่อะไรฮะจริงๆเนี่ยหวังกระแตกนอกมากกว่านะเพราะว่าตัวแพงมันเห็นมีออกมาบ้างแล้วฮะ เดี๋ยวขึ้น bet 20นะเดี๋ยวหมดฟรีนี้เดี๋ยวเจมขึ้น bet 20นะฮะ นะ หมดฟรีนี้ขึ้น bet 20โอ้โหรู้สึกว่าจะเกลือว่ะ ซุมเจ้าว่าเกลือไหมอ่ะดูดิดูกับเจมเลยพร้อมกันนะเจมว่าเกลือ อ้าวมาแล้วเละโอ้ยจะกี่เกแถวแรงไม่มาแล้วโอ้ ย ลุ้นเหนื่อยแล้วดูอ๋อ2 3สวยงามพระราไปอาจารย์ไปแล้วแปลงร่างเป็นวายแถวสามไม่มีตัวต่อแล้วมันอะไรกันนะกันหน้าวันนี้เฮ้ย โอ้โหยังไม่ได้หนักๆเลยจ้ะเมียโอ้แกงกันหรือเปล่าเนี่ย ก็เข้ามาสักทีเถอะ มันจะไม่ให้บ่นได้ยังไงอ่ะก็ดูดินี่นะผีทำอีกแล้ว ถามว่ากำไรเท่าไหร่ตอนนี้กำไรประมาณเท่าไหร่วะเนี่ย600มั้ง600-700ฮะ กำไรประมาณ700โอ้ย อยากจะร่องได้มาแค่400เอ้ยหยุดเลย โมโหแล้วไปครับผม bet 20ดิอย่าไปรอ จังหวะนี้มันต้องเอาแล้วเว้ามันต้องเอาแล้วเปล่า อย่าไปรอครับ โอ้โหฟรีครั้งแรกก็ตาม step เลยเกลือไม่บรรยะบรรยังเลยไม่เพื่อแผ่ใครเลยบอกแค่นี้อ่ะ นี่คือไม่บรรยะบรรยังเลยก็จะแบบโอ้โห เฮ้ย เลยอย่าบอกนะเกมหน่วงครับดูพร้อมกันนี่ไงโอ้โหหน่วงแบบนี้มีสิทธิ์ลุ้นหน่วงแบบนี้แล้วก็มีสิทธิ์ลุ้นเอาอีกสักดอกหนักๆสักหนึ่งดอก ขอสักดอกหนักๆสักหนึ่งดอกเข้าฟรีมันเลยรอบสองได้ไหมเรียบร้อยโป๊ะบะชัมบาราเฮชัมบาราฮาซัมบาลากุโกอ้าวนี่ครับผม12หมุนตรงนี้ก็ bet 20แล้วขอให้ปังแล้วบอกแค่นี้ รอบที่สองเลยอย่าให้ผิดหวังนะนะผีนะ นะผีอย่าให้เจอผิดหวังนะบอกแค่นี้ฮะ เอาดิ โอ้โหวายเชื่อม เพิ่งได้2 บาทเลยเนี่ย bet 20อ๋อ มันจะมีหวังไหมทำไมมันเกลือจังเลยว่าหนีจากสาวทำความเกลือมาแล้วว่าเจอนะผีอีกแล้ววันนี้มันเป็นอะไร อย่าให้ไป2 วันติดแล้วบวกสักพัน 1,000 1,500ก็ได้มา พอให้ได้มีตังแจกรางวัลพี่ๆสัก500 บาทเนี่ยวันเนี้ย พอให้ได้แจกพี่ๆสัก500 บาทโอ้โหวายมาเต็มแต่ตัวเชื่อมแถว2ไม่มีแล้วมันมีประโยชน์อะไรแล้วโอ้มาโถเอ้ย โอ้ดูดิแล้วเหลืออีก5หมุนนะดูดิ ยังไงจ้าแถว3ไม่มีตัวต่ออีกอ้าวแล้วจะให้ผมทำไงอาทีเนี้ย เพิ่งบวก200อ่ะ 2 3ไปร่างนั่นละสวยงามวราแป้จัดไปแล้ว combo นี้ไปเจไปแล้วตัวโตเคแถวแรกไม่มีอีกเอาที่จะทำหมุนคูณ10แล้วนะจ๊ะขอหนักๆสักหนึ่งดอกเลยนะผีอย่าแกล้งกันเลย โอ้โหโอ้ แม่งโคตรเกลือ ถามว่ากำไรเท่าไหร่ตอนนี้เดี๋ยวขอรวมยอดแป๊บหนึ่งฮะเดี๋ยวเจมขอรวมยอดแป๊บหนึ่งโอ้ยอยากจะร้องเว้ย หยุดแป๊บหนึ่ง เอา มา 1,600ใช่ปะกำไรประมาณ 1,100พอดีเลยว่ะ <laughs> โอ้ กำไรประมาณ 1,100ครับผมนะโดยประมาณเอ้าก็ถือว่าน้อยไหมมันก็ สำหรับเจมไม่เท่าไหร่เพราะว่าจริงๆเจมต้องแบ่งส่วนนี้ไปแจกพี่ๆนะฮะ เอ้า ก็ไม่เป็นไรครับผมอย่างน้อยไม่ขาดทุนแถมได้กำไร นะค่อยๆขยับขยายไปไม่โลภเนี่ยลุยต่อได้อยู่แล้ววันพระไม่ได้มีหนเดียวอย่างที่เจมบอกนะครับมาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆเกณฑ์คนมาเลยมา follow มา subscribe ให้เจมด้วยช่วยกันไปนะเจมก็จะได้มีตังค์ในส่วนนี้มาแจกพี่ๆเพิ่มกันอีกยิ่งคนร่วมเยอะรางวัลจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอย่าลืมมาร่วมกิจกรรมกันเยอะวันนี้เจมพอละได้กำไร 1,100ไปตีไปโดยประมาณก็ยังดีฮะไม่ได้แย่โอเคเดี๋ยววันหน้าลุยใหม่วันพระไม่มีหนเดียวเดี๋ยวเราลุยกันใหม่ไปคุยกันใน Twitter ดีกว่า นะครับฝากติดตามด้วยแอดเจมหินติดล้อทั้งในช่องทาง Twitter หรือ X และช่อง YouTube ช่องนี้สำหรับวันนี้เจมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม